สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะครับมาดูแสงของเจ้า Epson EB-X ยี่สิบสี่ นะครับเดี๋ยวผมจะปิดเสียงนะครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเดี๋ยวก็มาชมภาพกันล้วนๆนะครับไม่ต้องใช้เสียงนะครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ Epson EB-X ยี่สิบสี่ นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง นะครับความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA ครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อือหือดูภาพดูแสงครับ ทั้งภาพและแสงนี่มาแรงเต็มๆครับฉายเข้ากำแพงครับคุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของ Epson EB-X สิบสี่ นะครับคุณผู้ชมครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA ครับดูภาพครับนี่เป็นการฉายเข้ากำแพงนะครับไม่ใช่จอนะครับฉายเข้ากำแพงล้วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่คือผลงานของ Epson EB-X สิบสี่ ครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเปิดเพลงจาก YouTube ที่ดาวน์โหลดมานะครับคุณผู้ชมครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับผลงานของ Epson EB-X ยี่สิบสี่ นะครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับ ดูแสงนะครับ สำหรับเจ้า Epson EB-X ยี่สิบสี่ นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ